วิ่งแล้วบ่เกิดป่ะได้ไทสึกาลิสิงหาคมลาไปแล้วแชร์ไปได้ป่ะครับ่นัมเบอร์1บ่มีไม่มีสระมชีบูไม่มีสระมชีบูนัมเบอร์2ไม่ซื้อไม่ซื้อสระโมเวบูไม่ซื้อสระโมเวบูนัมเบอร์3ไม่ทานไม่ทานสระมมีบูไม่ทานสระมมีบู ต่บัลลีไม่เป็นไรไม่เป็นไรสรไกิซามชิบุกิามชิบุสระไม่เป็นไรแตบั้งงาไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาจะตนามชิจะตนามชิบุไม่มีปัญหาจะตนามชิบุแต่บัเช่าไม่มีอะไรบามามมชิบุไม่มีอะไรบามามมชิบุแต่บัคนเนีย ประตูมามชีวูไม่มีใครไม่มีใครสหรับประตูมามาชีวูนับบัตเชไม่สนใจเสียมวยสาวูไม่สนใจเสีมยมวยสาว,สนสนาวูนับบักูไม่เพียงพอมาลงเล่าผู้ไม่เพียงพอมาลงเล่าผู้นับบัตเสไม่พอใจมาจินเนบู MÀY hài lòng, không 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 hài hài lòng, không hài lòng, hài lòng, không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  hài โตบี้พอแล้วโตบี้พอแล้วนับสั่งนะไม่อยู่แล้วบุไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วบุไม่เอาแล้วโอเคอารงกินนํามารู้ขึ้นมาเลยจเนาะ channel นี้ก็ follow กันได้ follow กดต่อมารู้ช่วยกันได้อารง thank you บ่า